ครับโอกาสข้างหน้านะครับผมอยากให้ไปทำที่วิไลนะครับ แผนกอื่นจะได้เห็นความสามัคคี ในการทำงานร่วมพลังสามัคคีครับและที่ผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็คือตู้ปันสุขนะครับที่หน้าวิไลเทคนิคสมุทรปราการนะครับเรามีเริ่มจากเทคนิคอุตสาหกรรมนะครับก็ประสบความสำเร็จ และ ครั้งนี้นะครับประเพณีฟุตบอลสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ขอให้
ก็ต้องดูภาพรวม
นักเรียนรุ่นเก่าๆอดีตและก็รุ่นปัจจุบัน สร้างสรรค์ แรงใจแล้วก็ออกกำลังกายในทางที่ถูกนะครับผมขออนุญาตเปิดการแข่งขันณบัดนี้ขอบคุณครับ
อาจารย์เขาเรียนผิดสูตรว่ะ เดี๋ยวแหละใช่
ฮัลโหล ครับ สวัสดีครับ รู้สึกยินดีอย่างมากนะครับ ลูกศิษย์ทุกคนที่มาเห็นมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ครูก็ เพิ่งจะได้มาครั้งนี้ครั้งแรกนะ แต่ก็ทราบว่าพวกเราก็เตะกันมา หลายปีแล้วนะครับ ก็ ช่วง ช่วงสักนับถอยหลังไปเนี่ยจะมีศิษย์เก่าไปเยี่ยมเยียนครูบ่อยนะครับ ก็เห็นความตั้งใจของพวกเราที่ ของศิษย์เก่านะครับ ที่ ไปเอื้อเฟื้อนะครับแล้วก็ ซ่อมแซมเครื่องจักร ซื้อครุภัณฑ์ นะครับให้กับทางแผนกนะครับก็ทำให้มีนักศึกษารุ่นน้องเนี่ยได้ใช้ นะครับ เพราะไม่งั้นก็จะ ก็จะเสียไม่มีฝึกงานไม่มีเครื่องฝึกงาน อย่างโปรเจคเตอร์นี่ก็ตอนนี้ใช้อยู่ตัวเดียว นะครับก็ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณ ตอนนี้ก็เป็นชมรมนะครับชมรมศิษย์เก่าเทคนิคอุตสาหกรรมและซ่อมบำรุง นะฮะก็คงจะชมรมนี้ก็คงจะ ชัดเจน อะไรต่อๆไปในอนาคตนะครับครูก็ขอฝาก ว่า คือในนามของแผนกวิชานะครับ ก็ ก็รู้สึก ลึกๆก็คือรู้สึก ต้องต้องขอบคุณศิษย์เก่านะครับมากๆนะครับ ก็ขอขออนุญาตพูดแค่นี้ครับ
เดี๋ยวเชิญพี่ตีทอหนึ่งประกาศผลงานเลยครับ
ครับ ก่อนอื่นนะฮะ ต้องขอ สวัสดีอาจารย์แล้วก็ น้องๆเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะผม ธวัชชัยคลังเนียม หรือเขาเรียกกันพี่ตีทอหนึ่งครับ ยินดี ที่ได้เห็นหน้า น้องๆหลายๆคนได้รู้จัก นะฮะถือว่าวันนี้เป็นวันดี ที่เราจะได้ร่วมสนุกกัน ไม่ต้อง เอาแพ้เอาชนะนะฮะ เอาแบบกระชับมิตรกัน เพราะว่า ทีมอาวุโส ไม่รู้จะวิ่งได้แค่ไหนหลาย หลายเดือนหลายปีแล้วที่ไม่ได้ออกกำลังกายกันเลย นะครับวันนี้ก็ ยินดีแล้วที่ได้ยินดีด้วยที่ได้เป็นตัวแทน ได้พูดวันนี้แล้วก็ รุ่นน้อง นะฮะ ก็ได้เจอรุ่นพี่ แล้วก็มีอะไร ที่เราได้ปรึกษากันเรื่องธุรกิจเรื่องเอ่อหลายๆอย่างนะครับยินดี ขอบคุณครับ
อ่าเร็วๆนะครับอาจารย์ถือถ้วยเมื่อยแล้ว อ่าครับ โอเคไหมครับเข้าเฟรมไหม อ่า
หนึ่ง ไปยังโอเคหนึ่งสอง อีกรูปนะคะ หนึ่งสอง
ค้างไว้ครับค้างไว้อารมณ์ค้างไว้ เดี๋ยวกลับไปค่อยไปปลด